การตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยตัวแปรจะต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถตามด้วยตัวอักษรได้นะนะครับ ตัวอักษรคำใดคำหนึ่งตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษ แต่ห้ามใช้ตามด้วยเครื่องหมายต่างๆนะครับ อ่าจะมาตามด้วยเครื่องหมายพวกนี้ไม่ได้นะครับ เครื่องหมายบวกลบคูณหาร moderator นะครับ วงเล็บไม่ได้นะครับ ห้ามใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ เครื่องหมาย at sign นะครับ เครื่องหมายตกใจเนี่ยไม่ได้นะครับ ห้ามตั้งนะครับตัวแปรเนี่ยยินยอมให้ใช้ underscore นะครับ underline underscore ได้นะครับ การตั้งชื่อตัวแปรห้ามใช้คำสงวนนะครับ เช่นคำสงวนในภาษา C ก็มี for คือคือคำสั่งคำสั่งในในแต่ละภาษานั่นแหละอาจารย์ คือคำสงวนนะครับ อย่างคำสั่ง float เนี่ยนะครับคำสั่ง int นะครับคำสั่ง print เนี่ยนะครับ อย่าเอามาตั้งเป็นตัวแปรนะครับ หรือถ้าจะตั้งเป็นตัวแปร อาจารย์จะต้องประกอบไปด้วยเครื่องหมายอื่น เช่น เราอยากจะตั้งชื่อตัวแปรเป็น int ใช่ไหมเราก็เอาเป็น int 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 หรือ int สอง int สามหรือ int แล้วก็ตามไปด้วยชื่อ int นพพลอะไรเงี้ยได้นะครับ มันมันประกอบมันประกอบกับคนอื่นได้ แต่มันจะอยู่เดียวๆไม่ได้นะครับ ประกอบด้วยตัวอักษรตัวอื่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคำที่ไม่ใช่คำสงวนละอาจารย์ ไม่ใช่ว่าอาจารย์เห็นข้อสอบมีคำว่า int แล้วเวลาเขาถามเรื่องของอค่าของการประกาศตัวแปร เวลาเขาถามเรื่องการประกาศตัวแปรคำไหนใช้ไม่ได้คำใดเป็นคำสงวน อย่างคำว่า int นพพลเนี่ยมันจะกลายเป็นคำที่ไม่สงวนทันทีนะครับ อย่างคำว่า int ถ้า int อยู่เดี่ยวๆไม่ได้ แต่ถ้า int นพพลคือมันมีตัวอื่นมาเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่คำสงวน ถ้าเป็นคำสงวนเนี่ย int ต้องอยู่เดี่ยวๆเป็นต้นนะครับ อาจารย์ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ การอธิบายสิ่งที่เป็นปัจเจกเนี่ยมันมันมันค่อนข้างยากนะครับ แต่ผมพยายามเต็มที่ที่จะทำให้อาจารย์เข้าใจ ถ้าอาจารย์ไม่เข้าใจอาจารย์คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่ากด dislike กันแค่นั้นเองครับอาจารย์ <laughs> นะครับใน YouTube นะครับ เจอกันใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับผม ชื่อตัวแปรต้องห้ามเว้นช่องว่างนะครับ A ตัวแปร A B สามเนี่ยได้เพราะประกอบด้วยอ่าไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัวตัวเลข ถ้า A B สาม แล้วก็เอามาวรรคอีกแล้วตามด้วย A สมมุตินะชื่อตัวแปรแปลกๆ <laughs> ชื่อตัวแปรวรรคไม่ได้นะครับ ห้ามวรรคเด็ดขาดนะชื่อตัวแปรนะครับ ต่อไปนะครับ การตั้งชื่อจะต้องไม่ซ้ำกับคำสงวนอันนี้ อันนี้ซ้ำเนาะอันนี้ซ้ำนะครับ อ่าห้ามตั้งชื่อคำสงวนนะครับ แล้วก็ในภาษา Python ภาษา Java ภาษา C นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็กเนี่ย ของชื่อตัวแปรนะ ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กของชื่อตัวแปรเนี่ย ถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัวกัน เช่น ตัวแปรนพพล อ่า ตัวแปรนพพลอ่าตัวแปรนพกับตัวแปรนพตัวนี้ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันนะครับอาจารย์ เราเรียกภาษาที่สร้างตัวแปรแบบนี้มี syntax แบบนี้นะครับ คือภาษาที่เป็น case sensitive นะครับ case sensitive หมายความว่า <coughs> ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ มีผลนะครับ ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ย มีผลไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องการจองพื้นที่ในหน่วยความจำของตัวแปรชนิดต่างๆ นะครับอาจารย์การจองพื้นที่ในหน่วยความจำเนี่ย ผมไม่อยากให้อาจารย์มานั่งท่องนะ ไม่ได้บอกให้อาจารย์มานั่งท่องว่าเอ่อ int float เนี่ยจองกี่บิตนะครับ มีขนาดกว้างเท่าไหร่ ช่วงของคำมีขนาดไหนนะครับ ผมแค่อยากให้อาจารย์รู้ว่าการประกาศตัวแปรเนี่ย การจองพื้นที่ในหน่วยความจำระหว่าง char int long อะไรพวกนี้ คือมันจองพื้นที่ในหน่วยความจำไม่เท่ากัน แล้วเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราต้องคำนึงถึงแรมของผู้ใช้ด้วยนะครับ คำนึงถึงการประมวลผลในเครื่องของผู้ใช้ด้วย เวลาประกาศตัวแปรที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยนะครับ อย่างเราจะเก็บค่าแค่ไม่กี่ค่านะครับ เช่นเอามาวนซ้ำใน loop for เนี่ยนะครับ เราก็เอาคำเอาตัวแปร long มาใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ควรนะครับ แต่มันทำได้ไหมมันทำได้นะครับ มันทำได้แต่มันไม่ควรนะครับ เอาแค่ int ก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือภาษา C เนาะ ภาษา C นะครับ ภาษา C เนี่ย ภาษา C กับภาษา Java เนี่ยก็ int int ในภาษา C สิบหก บิตเนาะ int ในภาษา Java สามสิบสอง บิตนะครับ คือแล้วแต่ภาษาเนาะ int เนี่ยค่า int มันก็จะมีค่าแค่แค่นี้ระหว่างลบสามสองเจ็ดหกเจ็ดเออสามสองเจ็ดหกแปดหรือถึงสามสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ นี่ค่ามันมีได้แค่นี้เพราะมันมีสิบหกบิตนะครับ มันก็พอแล้วนะครับสำหรับการเอามาวนนู่นวนนี่นะครับ เรื่องของ for loop เรื่องของการเอามาเก็บค่าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะให้อาจารย์จำนะครับ ไม่ไม่ต้องจำนะครับ ว่าอะไรอันไหนจองเท่าไหร่นะครับ แค่รู้ว่ามันมีผลต่อหน่วยความจำก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือตัวแปรภาษา Java เนาะภาษา Java ก็เห็นไหม int เนี่ยมันสามสิบสองบิตนะครับ long นี่หกสิบสี่บิตนะครับ Java ก็จะใจป้ำนิดนึงก็จะให้ให้เยอะนิดนึงนะครับ int ในภาษา C เนี่ยเท่ากับ short ในภาษาอะไรครับภาษา Java นะครับ short จองสิบหกบิตนะครับ ก็จะมีค่าสามสองเจ็ดหกแปดถึงสามสองเจ็ดหกเจ็ดอันนี้ติดลบนะค่าติดลบสามสองเจ็ดหกแปดถึงสามสองเจ็ดหกเจ็ดพวกเนี้ยนะครับแต่ไม่ต้องท่องนะไม่ต้องท่องแค่รู้ว่าอ่ามันประมาณไหนนะครับแค่รู้ว่าอะไรใหญ่กว่าอะไรก็พอแล้วนะครับอาจารย์เนี่ยคืออย่างเช่น int กับ long เนี่ยอะไรใหญ่กว่ากัน float กับ double เนี่ยอะไรใหญ่กว่ากันอะไรเงี้ยนะครับยิ่งยิ่งอยู่ข้างล่างยิ่งใหญ่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะจะต้องจำแค่นี้ว่าอ๋อ byte เนี่ยมันใหญ่กว่า short เฮ้ย byte เนี่ยมันเล็กกว่า short นะครับ short เล็กกว่า int นะครับ int <coughs> มันเล็กกว่า long เป็นต้นนะครับอย่าง double ก็ใหญ่กว่า float อะไรแบบนี้ครับต่อไปนะครับอาจารย์